ครับ <coughs> วันนี้เราก็จะมาถามเรื่อง จากเอ่อวิดีโอของผมนะครับ นี่ครับ ดูไปแล้วนะครับ ว่า ของผมจะมีกี่ sub ปิดเสียงก่อนแป๊บนึง นี่คือ intro ใหม่ของผมนะครับ กด subscribe อีกหนึ่งคนจะเป็นยี่สิบ sub แล้วนะครับ และถ้ากด sub ยี่สิบ sub จะแจก จะแจกจะแชร์ จะแชร์ channel นั้นนะครับ ใครที่ตอบถูก จะมีคำถาม ผมจะมีคำถามไปในคลิป หน้าครับ จากวันนี้ก็ ไปกดไลค์ subscribe ให้นะครับ ถ้า ถ้ามีคนกดไลค์กด subscribe อีกแค่คนเดียว ผมก็จะนั่นทันทีครับ ผมก็จะ บอกว่าทำยังไงให้ถึงจะเป็นผู้โชคดีนะครับ บอกที่หลัง นะครับ บ๊ายบาย